คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเรามาดูกันเลยค่ะแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมปีหกสี่นะคะงวดแรกของปีหกสี่ค่ะเพื่อนๆต้องขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆนะคะที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยค่ะ กดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะต้อมลงคลิปหวยลาวหวยฮานอยรัฐบาลไทยแล้วก็เลขเด่นเลขดังจากอาจารย์ดังนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันค่ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบเดือนสิบสองที่ผ่านมานะคะ เข้าหนึ่งเก้าตรงๆเลยค่ะเข้าล่างนะคะเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีเลขอะไรกันบ้างค่ะงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆมีหนึ่งสองนะคะ สองห้าค่ะ สี่เจ็ดนะคะ ห้าแปดนะคะ แปดเจ็ดค่ะ เก้าเจ็ดนะคะเพื่อนๆมีหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดนะคะเพื่อนๆหนึ่งเจ็ดเนี่ยค่ะ เน้นตัวนี้นะคะหนึ่งเจ็ดค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีนะคะเพื่อนๆระวังเบิ้ลด้วยนะคะ ระวังเลขเบิ้ลค่ะ มีสองสองนะคะ สามสาม เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดแปดนะคะ เลขเบิ้ลตัวนี้ค่ะ ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ งวดแรกของปีค่ะ เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆชอบเลขเดียวกับต้อมนะคะเน้นไว้เลยนะคะไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยนะคะเลขที่ต้อมเน้นไว้ให้นะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะออกมาให้นะคะเพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูคลิปแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขกำลังวันเลขล็อกประจำวันนะคะเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นข้างขึ้นนะคะ จะเป็นเลขตารางหวยออกวันอาทิตย์ หรือว่าจะเป็นไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์เพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะ ชอบเลขตัวไหน มีเลขตัวไหนที่ตรงกับเลขในใจเพื่อนๆ ก็สามารถนำไปเลือกซื้อหวยได้นะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกทั้งรัฐบาลไทย ถูกทั้งฮานอยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย